ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยังมาแรงเนาะครับเนาะ ครับมาแล้วนะครับ แนวทางของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์ครับพี่น้อง <coughs> ครับเสียงบดีปานใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดกะ บ่สบายปานใดนะครับพี่น้อง ครับพักผ่อนบ่เพียงพอปานใด อ่ะแนวทางเนาะครับเนาะ ครับสิมาลงให้พี่น้องเฮานะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับอาจารย์เพิ่นวงกลมให้ตั้งแต่เฉพาะในกลุ่มครับเพราะว่า เพิ่นวงกลมช่วงประมาณ <coughs> ค่ำจักหน่อยนะครับพี่น้องซี่ ครับมื้อนี้มาค่ำนะครับเพิ่นเลยจัดให้เป็นชุด เน้นชุดแขนไปนำกันเลยนะครับก็คือเลขสองคู่นะครับพี่น้องซี่ ครับตัวเลขมีอยู่สองคู่นะครับ อ่ะมาชมผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับอาจารย์เพิ่นให้มากก็คือเลข ห้าคู่นะครับ ครับเลขสามตัวชุดเดียวนะครับ ครับรอบวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ โค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นก็มาวงกลมให้ก็คือสองเก้าสองแปดแล้วก็แปดเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับกลับมาให้เลขสามตัวก็คือ สองเก้าแปดนะครับรอบสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับฟันสองตัวเดียวนะครับ วิ่งสองตัวเดียวนะครับ ครับแอดลงใน YouTube นะครับเนาะเพิ่นบ่ได้วงกลมนะครับเพราะว่า แอดก็บ่สามารถที่วงกลมได้เพราะว่ามันบ่แม่นเลขของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ต้องรอเจ้าของตัวเลขเพิ่นมา วงกลมให้เนาะครับเนาะ ครับหาว่าให้วงกลมตัวใดนะครับ อ่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็เริ่มครึ้มมาอีกแล้วนะครับเนาะ ครับก็มีฟ้าแจ่มๆเปื่อยๆจักหน่อยนะครับแต่ว่ายามค่ำมายามมื้อแลงนะครับเมฆเริ่มหลายแล้วนะครับ ครับเมื่อคืนก็ตกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตกแต่ว่าบ่แห้งตกลิ้นนะครับ ตกลิ้นปล่อยๆ แอดก็เลยเป็นหวัดจักหน่อยนะครับเนาะ <coughs> เพื่ออากาศ ครับเขาตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็คือสองแปดนะครับพี่น้อง เขาตัวตรงเลยเนาะครับเนาะ ตัวเจาะเรียกวิ่งกับตัวเดียวก็คือสองเนาะครับเนาะ วงสุดท้ายนะครับ ประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งทุ่มครึ่ง อ่ะรอบวันพุธเนาะครับเนาะ โอ้ยเรียกหน่อยคู่พี่น้อง เอฟ ซี คุยกันไปหน่อย ครับเพราะว่าแอดเพิ่งจะได้สองนาทีนะครับ ครับอย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องครับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแอดน้ำเนี่ยนะครับเนาะผู้ใดเลื่อนผ่านนะครับ บ่โชคบ่หมานเด้อพี่น้อง ครับเพราะว่าตัวเลขมันหน่อยคู่นะครับพี่น้อง <laughs> แอดให้พี่น้องเขาเบิ่งตอนนี้ก็ ก็เบิ่งได้นะครับเนาะเพราะว่ามัน บ่สามารถเปิดสั่งนะครับได้นะครับบ่สามารถใส่โฆษณาได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ซ้ำว่าแอดลง ให้พี่น้องเขาแบบบ่มีรายได้อิหยังเนาะครับเนาะ ครับก็เลยคุยกันไปจักหน่อยนะครับบอกกันแบบตรงๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอาถ้าผู้ใดเลื่อนผ่านเนาะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดมินนำนะครับพี่น้อง เอางวดประจำวันที่สามสิบนะครับเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับพี่น้อง สายด่วนวงในตำลาวนะครับเนาะ ครับเลขวิ่งนะครับ มาสองตัวครับพี่น้อง ครับเลขวิ่งมาสองตัวนะครับ ครับมาตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เอาคุยกันไปอีกจักหน่อย <laughs> เห็นใจเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย <laughs> ตัวเลขมันหน่อยคู่นะครับจักแอดสิเดินทางยางไปใส่มาใส่นะครับจังหวะจี เวลาจังหวะจีพ่อเนาะครับเนาะ ครับก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับส่งกำลังแรงใจนะครับส่ง แรงทรัพย์แรงศรัทธานะครับ ครับฝากไปหา แนวหนาเนาะครับเนาะ ครับกลับไปฮอดไปถึงแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเงินที่พี่น้องเข้ารวม ครับค่าซื้อกาแฟนะครับซื้อ หลอดไฟนะครับ ครับซื้อไฟสายนะครับเพราะว่า อยู่ทางพุ่นนะครับไฟบ่มีนะครับ ไฟฟ้าบ่มีอินเทอร์เน็ตบ่มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ถือว่า เป็นแนวหน้านะครับ ปกป้องนะครับให้พี่น้องเฮาได้นอนหลับฝันดีนะครับ มาชมแนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใกล้เวลาแล้วนะครับได้หาหน้าที่แล้วนะครับ ครับ สายด่วนนะครับวงในตำลาวอเวียงจันทน์นะครับ มาแน่นอน เอาพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์กับแปดนะครับสายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะ ศูนย์กับแปดนะครับ ครับเพิ่นจับคู่ให้ก็คือ ศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปกลับเด้อนะครับยูเทิร์นนำเนาะครับเนาะ ครับนี่คือแนวทาง อาจารย์เวียงจันทน์นะครับเพิ่นฝาก ส่งมาให้พี่น้องเฮานะครับอยู่ฝั่งไทยเฮาเนาะครับเนาะ อ่ะพี่น้องนะครับจดเอานะครับเนาะแคปหน้าจอไว้น้ำนะครับเนาะ เอาแอดเบาบ่ถนัดปานใดพี่น้อง เอฟ ซี ครับระบบหายใจบ่สะดวกปานใดเพราะว่า แอดเป็นหวัดนะครับ ครับฝนตกลิ้นปล่อยๆมันขึ้นนี่แพ้อากาศนะครับเพราะว่าฝน อากาศมัน เปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง เอารอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮานะครับโชคโชคมันมันนะครับกับแนวทาง สายด่วนวงในนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์เลขมีที่มาเนาะครับเนาะ ครับให้แตกให้ปังคือจังหวัดที่แล้วเนาะครับเนาะ ตรงๆเลยนะครับภาวนา ครับแม่นสีมาตัวบ่ตรงกะยานะครับเป็นตัวกลับกะยานะครับก็ขอให้ปังๆนะครับเพราะว่า ตัวเลขแค่สองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแค่สองคู่นะครับ อ่ะสำหรับแนวทาง มือนี้นะครับ อยากกลับมานำเสนอสุพีสุน้องเฮานะครับฟังได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับได้แต่เพียงแค่นี้ได้พี่น้องซี่แนวทางมีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับ เอาบอกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าเข้มแข็งคือเก่านะครับพี่น้องซี่ เอาให้โชคให้มานนะครับให้เฮงให้ปัง สุขุสุขคนครับสวัสดีครับ